กราบสวัสดีท่านผู้ปกครอง นักเรียนคณะคุณครูของโรงเรียน Kanjanapisek Wittayalai Surattani ทุกท่านนะคะวันนี้ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ทางโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานี นะคะได้เฝ้าติดตามของสถานการณ์โรคระบาด โควิด สิบเก้า ตลอดระยะเวลา สอง เดือน ซึ่งจะเห็นได้ว่าทางโรงเรียนได้มีการติดตาม และเฝ้าระวังทั้งนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งปกติแล้วทางโรงเรียนจะมีการเปิดการศึกษาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยเกิดสภาวะของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้กำหนดให้มีการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าจะมีความคลี่คลายอีกหรือไม่ ถ้าไม่มีความคลี่คลายไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ ทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินการในการจัดเตรียมความพร้อมทั้งคณะคุณครู ในการที่จะเปิดเป็นห้องเรียนออนไลน์ขึ้น ซึ่งขณะนี้ทางโรงเรียนได้เตรียมการมาระยะหนึ่งแล้ว ในส่วนของการพัฒนาคุณครูเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเรียนที่หนึ่งนั้นนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้มีการฝึกอบรมคุณครูในทุกกลุ่มสาระ ซึ่งมีการเตรียมการในเรื่องของการจัดทำสื่อในเรื่องของ Google Classroom ในเรื่องของการจัดทำสื่อ YouTube ที่เกี่ยวข้องกับสาระการเรียนรู้ที่คุณครูได้รับผิดชอบ คาดว่าในเรื่องของการจัดทำสื่อและก็ Google Classroom นี้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ทางโรงเรียนก็ได้เตรียมการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ซึ่งในการเตรียมการสอนนี้ทางโรงเรียนดำเนินการในเรื่องของการให้นักเรียนแต่ละห้องเรียนเข้า ในระบบของห้องเรียนออนไลน์ซึ่งทางคุณครูที่ปรึกษาได้ดำเนินการในส่วนนี้ภายในวันที่ สิบห้า นี้ ทั้งนี้ทางโรงเรียนอยากจะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบว่า ในส่วนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นั้น ขณะนี้นักเรียนนะคะมีชื่อมีหมายเลขประจำตัวประชาชน มีหมายเลขโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางโรงเรียนได้แบ่งแยกนักเรียนเป็นห้องเรียน เพื่อเตรียมสู่เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ในวันที่ สิบแปด พร้อมกัน ทั้งนี้ขอให้ผู้ปกครองไว้วางใจได้ว่าทางโรงเรียนมีการเตรียมการและจะติดต่อกลับไปยังผู้ปกครองในระบบไลน์เป็นพื้นฐานก่อนครั้งแรกนะคะอยากจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบเป็นแบบนี้ในส่วนของท่านผู้ปกครองก็มีส่วนในเรื่องของการกำชับดูแลบุตรหลานของท่านที่บ้านทั้งนี้ก็ต้องมีการเตรียมการในเรื่องของสื่อนั่นก็คือในเรื่องของโทรศัพท์มือถือเพื่อเตรียมพร้อมในการเข้าเรียนห้องเรียนออนไลน์โทรทัศน์มีช่องสัญญาณดาวเทียมพร้อมกันทั้งประเทศก็คือช่อง ดี แอล ที วี ซึ่งจะมีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในขณะนี้ทางสพทเองนะคะก็ได้ดำเนินการในส่วนของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทางโรงเรียนได้จัดทำสื่อเสริมเพื่อที่จะให้ มีได้ครบในทุกกลุ่มสาระ ก็คาดว่าสามารถเตรียมการไปได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนทั้งนี้ถ้าหากโรงเรียนได้เปิดทำการเรียนการสอนได้ปกติในวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะมีการเปิดเรียนทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ และก็มีการดำเนินการในเรื่องของการเฝ้าระวังมีมาตรการในเรื่องของ Social Distancing กับนักเรียนทุกคน ขอให้ผู้ปกครองได้ให้ความไว้วางใจกับทางโรงเรียน Kanjanapisek Wittayalai Surattani ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ